คิดถึงแม่เปล่า บีสองตัวเล็กมาแม่เอาน้ำแข็งมาให้กินอ่ะกินน้ำแข็งก่อนเดี๋ยวแม่เอาข้าวมาให้อ่ะกินน้ำแข็งก่อนกินน้ำแข็งชื่นใจเดี๋ยวแม่เอาข้าวมาให้อ่ะอ่ะคอปเปอร์ คอปเปอร์อยู่เล่นกับน้องก่อน คอปเปอร์เล่นกับน้องลูกตัวเล็กคนท้องบีสองวันนี้แม่ทำข้าวใส่ ลูกพลับ ใส่ปูอัดใส่ไข่ เนี่ย ใส่ปูอัดด้วยใส่ไข่ด้วยใส่ลูกพลับด้วยแล้วก็มี มีนี่ด้วย มีหนังหมูด้วย <laughs> เดี๋ยวกินนะ อ่ะ อ่ะกินลูกเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลืมลืมยังคะพร้อมยังมากินข้าวลูก ขอโทษทีเมื่อกี้แม่ลืมเอาอาหารเม็ดที่หนูกินเหลือผสมเข้าไปมันต้องผสมลูก นะ แล้วเดี๋ยวแม่เทอาหารใหม่ให้นะคะกินเลยค่ะกินให้อร่อยนะลูกมีปูอัดด้วยมีหนังหมู นะเออ แล้วก็มีกล้วยน้ำว้าด้วยเออวันนี้แม่ใส่กล้วยน้ำว้ามาให้ด้วย อ่าแล้วก็มีลูกพลับด้วยมีหนังหมูมีกล้วยน้ำว้า มีปูอัดมีไข่มีข้าว คอปเปอร์อยากกินด้วยเหรอ <laughs> เพื่อนๆสวัสดีค่ะตอนนี้แพทก็อยู่ที่บ้านคนท้องนะคะอ่าแล้วก็เอาข้าวเอาน้ำใส่น้ำแข็งไปให้คนท้องกินกับบีสองตัวเล็กแล้วทีนี้เนี่ยอ่าตอนนี้อยู่บ้านคนท้องนะคะซึ่งคุณกุ้งนะคะ เอฟ ซี คนท้องอ่า สร้างให้คนท้องกับลูกๆอยู่นะคะบนที่ตรงนี้ก็ต้องเช่าคุณกุ้งก็น่ารักค่ะเขาก็เสียค่าเช่าที่ให้อีกต่างหากทุกเดือนค่ะขอบคุณนะคะคุณกุ้งขอบคุณค่ะอนุโมทนาบุญนะคะเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยแพทอยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมียุงใช่ไหมเพราะมันจะมีแอ่งน้ำอ่าเพื่อนๆก็จะเห็นมันจะมีแอ่งน้ำหลายจุดซึ่งแพทก็ไปที่อนามัยมานะ แล้วก็ไปขอทรายอะเบตเนี่ยอันนี้ก็เรียกทรายอะเบต เขาบอกว่าให้ใส่ เขาบอกให้ใส่เข้าไปในแอ่งน้ำก็ ก็ มันจะได้แบบไปฆ่าพวก ลูกน้ำได้แล้วยุงก็จะได้ไม่มีเพื่อนๆบ้านใครที่มีลูกเด็กเล็กแดงหรือว่ามีผู้สูงอายุนะคะแล้วก็ใกล้ๆบ้านจะมีแอ่งน้ำขังแล้วยุงเยอะเพื่อนๆสามารถไปขอที่อนามัยใกล้บ้านได้นะคะแล้วก็เอาตัวนี้เขาเรียกทรายเบสเนี่ยเอามาใส่ในแอ่งน้ำอ่าก็ลองไปขอสูตรเขาดูว่าปริมาณน้ำเท่าไหร่ถึงจะต้องใช้กี่ถุงกี่ถุงซึ่งที่แพทได้มาคืออ่างบ่อบัวเนี่ยใหญ่ๆก็ใช้ประมาณถุงหนึ่งเพื่อนๆนี่แพทก็ใส่ทุกเดือนค่ะต้องมาใส่ใส่ให้น้องทุกเดือนเพราะว่ายุงเยอะมากเพื่อนๆ แพทก็โดนกัดประจำเลยขาเน่าหมดเลยยังไงเดี๋ยวแพทขอตัวไปใส่ที่แอ่งน้ำก่อนนะคะโอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะท้องแม่เก็บหญ้ามาให้เนี่ย ล้างสะอาดแล้วกินหญ้า กินหญ้าลูก คนท้องชอบกินหญ้าตัวเล็กบีสองชอบกินหญ้า น้ำแข็งใกล้หมดละกินเขากินหญ้าเดี๋ยวแม่เก็บห้องก่อนนะคะ กินหญ้าครับ กระดิกหางคนท้องตัวเล็กบีสองดูดิดูกระดิกหางติ ดูกระดิกหางติ แม่ล้างให้สะอาดแล้วลูกกินหญ้าอ่อนๆนะคะเออจะได้แข็งแรงนะลูกจ้ะ เมื่อกี้แม่เอาไซเบตไป โยนใส่แอ่งน้ำข้างหลังละจะได้ยุง จะได้ไม่มีนะลูกนะแม่จะใส่ให้ทุกเดือนนะลูก เออ เล็ก แม่เก็บห้องให้สะอาดแล้วนะคะ บีสองคนท้องเนี่ย ล้างพื้นสะอาดหมดแล้วแม่เอาผ้าที่หนู ฉี่ใส่ไปซักตากให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนผ้าที่เมื่อวานซักแม่เก็บมาแล้วเรียบร้อยอยู่นี่ อ่า แห้งละเดี๋ยวแม่จะเทอาหารใส่อันนี้ให้เต็มๆนะคะน้ำสะอาดแล้วนะลูกอ่า น้ำสะอาดแล้วเดี๋ยวแม่เทอาหารใส่ให้เต็มๆพี่ด้ากินแล้วอาหารกินหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวกินขนมกันลูก คนท้องเดี๋ยวกินขนมกันนะคะ ห้องสะอาดแล้วนะลูก สะอาดหมดละ น้ำก็กวาดออกไปแล้วแต่มันก็ยังมีนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวมันก็แห้ง โอเค เดี๋ยวกินขนมกันลูก เดี๋ยวกินขนมกันนะคะขนมให้กินหรือเปล่า อ่ะให้บีสอง อ่ะให้คนท้อง อ่ะให้ตัวเล็กค่ะ บิสกิตอ้าวอ้าวหล่นแล้วลูกอ่ะ อ่ะคนท้อง อ่ะบีสอง อ่ะตัวเล็กคะตัวเล็ก ตัวเล็ก มีคนแอบกินเอง อืม อืม บิสกิต อืม อืม หมดแล้ว หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะลูกหมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะแบะ ขนมยางเนี่ย กินยางเนี่ยอาหารเต็มๆแล้วนะย่าอยู่นี่น้ำสะอาดแล้วนะคะ นะ อืม กินยาง ตัวเล็ก อ่ะคนท้องอ่ะ อ่ะคนท้องคะ ที่สองอ่ะ อ่ะตัวเล็กเอาไปตุน อ่ะที่สองอ่ะที่สองที่สองที่สองแม่ให้ค่ะ ที่สอง อ่ะคนท้องไปตุนอ่ะ ที่สองที่สองยังไม่ได้เลยลูกที่สองครับที่สองครับ ที่สองครับ ที่สอง <laughs> มีคนเอาไปตุนอ่ะ บีสองอ่ะ บีสองครับ อ่ะ แม่เอาไปให้บีสองเหรอ อ่ะตัวเล็กอ่ะ อ่ะคนท้องอ่ะ เอาไปให้ลูกอ่ะเออเลียมือแม่โอ้รักแม่รักแม่โอ้รักแม่ลูกโอ้ อ่ะตัวเล็กอ่ะ อ่ะตัวเล็กอ่ะ คนท้องอ่ะ โอ้ไม่เอาขนมมันจะเลียมือแม่โถลูก โถ โอ้ลูกโอ้เนี่ยของตัวเล็กไงคะ ของตัวเล็กหล่นไงคะ อืมกินซะลูกกินซะ โอ้จะเล่นกับแม่ลูกโอ้ ดู เอออยากเล่นกับแม่ลูกเออเออเออพาคุ้มครองลูก พาคุ้มครองลูกคนท้องแม่ทำบุญทุกวันบุญมาฝากคนท้องกับลูกๆนะคะ นะอยู่เย็นเป็นสุขลูกนะแข็งแรงปลอดภัยนะคะ อืม กินขนมลูกกินขนม ซักผ้าตากให้หมดแล้วนะคะอยู่ข้างนอก แม่ให้สองอันเอากี่อัน น้องจะเอากี่อันคะ ท้องเอากี่อันคะ อืม วันนี้เหลือผ้าแค่ผืนเดียวเองนะแม่เอาไปซักตากหมดแล้วลูก มันเลอะลูกกินขนมไหม คนท้องกินขนมไหมคะเดี๋ยวแม่แกะให้แป๊บนึงยัง อ่ะ อ่ะกินเลย อืม แบ่งกันลูก เอออร่อยอร่อยกินซะลูกกินซะ กินซะลูกอืม อร่อยนะเดี๋ยวแม่จะไปให้ข้าวพี่น้ำตาลแล้วลูก ทุ่มครึ่งกว่าแล้วอืมค่ะ เดี๋ยวแม่จะไปแล้วนะคะฝันดีนะลูก Good night Have a good dream ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะเดี๋ยวแม่ทำข้าวอร่อยๆมาให้กินนะคะตีสองคนท้องตัวเล็กแม่เช็ดตัวให้สะอาดแล้วนะคะ นะเช็ดตัวสะอาดกันหมดแล้วนะคะนอนได้แล้วลูกฝันดีค่ะ